โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีสวัสดีกับคนทุกคนทุกท่านกันนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ะคุณดู วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมคาวบอยจากค่าย พี จีนะจ๊ะคุณดูจ๋ามา เริ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะคุณดู เอาล่ะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวจะพาไปดูตารางการจ่ายของเขาก่อนเลยนะ มาจ้า อันนี้เป็นตัววายนะจ๊ะคุณดูอันนี้เป็นตัว scatter นะจ๊ะ อันนี้เป็นตัวราคาแพงที่สุดเลยนะคุณดูนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวราคาถูกที่สุดนะจ๊ะคุณดูจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวคุณเลยนะ มันจะอยู่บนสุด เอาล่ะคุณดูนี่ scatter สามตัวถึงจะเข้า feature หรือว่า free game นะจ๊ะคุณดูจ๊ะนี่ ซื้อฟรีได้ไหม ได้สิบครั้งลูกพี่ โอ้ย ซื้อฟรีได้ด้วยเดี๋ยวเราจะซื้อให้ดูเลยนะหนึ่งครั้งพอ รอบเดียวพอมา วันนี้ก็ขอเปิดที่เป็นห้าบาทละกันนะคุณดูนะ วันนี้ก็ไปแบบเบาๆก่อนนะคุณดูนะ สำหรับใครที่ทุนน้อยก็แบบ เอา bet น้อยๆก่อนนะจ๊ะคุณดูจ๋า มาขอซิมหมุนไปก่อนชิวๆก่อนวันนี้ก็ วันนี้ก็ไปแบบชิวๆเลยนะคุณดูนะ อ่า ดอกเดียวรู้เรื่องอ๋อยังยัง ยังเลยนะ ใจเย็นก่อนจ้า โอ้ย ไรแล้ว ไล่แล้วจ้า ไรขนาดนี้จะเลยแล้วกูอันนี้ โอ้โหคาวบอยเล่นงานกูแล้วคุณดู ไอ้เราก็นึกว่ามันจะมาดีโอ้โหที่ไหนได้ ไรไปลงไปน้ำเลยจ้ะลูกแม่ เอ๊ะ หมดแล้วนี่โอเคมาซื้อให้ดูเลยแล้วจ้ะกัน สามร้อยเจ็ดสิบห้าคนดูไม่ไม่ได้มันต้องซื้อ แออมา ขอซื้อกับ bet ยี่สิบนะเดี๋ยวค่อยไหลนอก bet ห้านะคะ มา bet ยี่สิบก็จะตกที่ประมาณพันห้านะคุณดูนะโอเคเมื่อกี้ก็เออเล่นเกมจนโปร่งอ่ะคุณดู ก็ซื้อกับ bet ยี่สิบนั่นแหละ ถึงแบบ ไม่ถึงพันห้าก็ได้อยู่นะห้าร้อยกว่า เออขอให้เป็นแบบนั้นเถอะ คุณเป็ดตัวคุณมาตังไม่จ่ายไม่เอานะจ๊ะสาวไม่เอานะจ๊ะไม่เอานะจ๊ะ เอาเรื่องเลยจ้ะ เอาเรื่องเลยจ้ะคนดู จะอะไรขนาดนี้จ๊ะ จะอารมณ์จะอะไรขนาดนี้โอ้โหเกินไปด็อกเตอร์เออเออคุณเป็ดเข้าไปสิเจ็ดร้อยห้าสิบสวยงามไหมสี่พันบาทคุณดู เย้เท่โอ้โห โอ้โหคุณดูเงินรางวัล super mega มาแล้วจ้า สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท โอ้ย โอ้ยสาวคาวบอยของเราอือหือ อือหือดอกเดียวคือแบบเต็มคาราเบลเลยจ้ะ จัดไปแบบโอ้โหเอาเรื่อง อือหือดอกเดียวนะคนละนี่คือเมื่อกี้คือดอกเดียวรู้เรื่องเลยรู้ลงรู้เรื่องเลยนะ มาดูเงินรวมของเราเท่าไหร่ มาตกที่ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทคนดูเป็นไง บอกเร็วมันไม่เกมแบบไม่เหมือนกันอ่ะเนาะคุณดูเนาะ โอ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องนะจ๊ะคุณดู ด็อกเตอร์จากวันนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด จะเกิดไหมวันนี้ วันนี้จะเกิดไหมจ๊ะ จะเกิดไหมจ๊ะ โอ้โหด็อกเตอร์ มันแตกดีขนาดนี้ขอซื้ออีกได้ปะ อ๋อไม่เป็นไร เพลงของฮิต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 โอ้โหไม่ฟังคิมอะไรคนดู โอ้โห เกินไปนะจ๊ะสาวเอ้ยสาวน้อยมา ขอซื้อกับ bet สิบนะจ๊ะ ซื้อกับ bet สิบจะตกที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นแหละ น่าจะใช่ บอกแล้ว โอเคมาดูกันว่ามันจะได้ไหมนะจ๊ะคนดูจ๊ะ มันจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันจะได้ไม่ได้ก็เราก็ไม่รู้นะจ๊ะ มันต้องดู มันต้องลองดู ลองดูมองดู ถึงจะรู้ว่ามันได้หรือว่าไม่ได้นะจ๊ะ โอเค เริ่มเลยดีกว่า เริ่มเลยดีกว่า คูณแปดนะจ๊ะคนดูจ๋า เออด็อกเตอร์จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด อะไรจะมาอะไรจะเกิดแปดบาทแล้วจ้ะแปดบาทสวยงามสามร้อยแปดสิบสี่บาทคนดู อ้าวดอกเดียวก็กล้องโตมาแล้วจ้าสามร้อยเก้าสิบสองบาทคนดูจ๋า เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเลยนะคนดูนะ โอ้โห จังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดโอ้ย โอ้ย อ่าฮะอ่าเก้าสิบหกบาท เป็นไงด็อกเตอร์ยี่สิบสี่บาทคนดู ตัวคุณก็มาแบบรัวๆเลยนะจ๊ะคุณดูจ๋าคือ คือยังไง มันคือยังไง มันคือยังไงยี่สิบสี่บาทโอเค โอเคห้าร้อยสิบสองบาทบอกแล้ว โอ้โห ไอเราก็นึกว่าแบบ ไม่มาเลยนะจ๊ะคุณจ๋าก็มาอยู่นะ ดูดิ โอ้โหเมื่อกี้ก็ได้กำไร ตอนนี้ก็ได้กำไร โอ้ยเห็นละ สบายละ สบายแล้วนะจ๊ะ มาดูเงินรวมของเราพันเออทุยหนึ่งพันหกสิบสี่บาท โอ้ย เอาเรื่องนะจ๊ะ โอเคค่ะคุณโดวันนี้ก็ขอตัวลา ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย